สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา
สองบริษัทร่วมทุนของ Honda ในประเทศจีน เตรียมจำหน่ายรถยนต์พลังงานไฟฟ้าแบบแบตเตอรี่รุ่นใหม่ ซึ่งทั้งคู่ผลิตขึ้นบนแพลตฟอร์มเดียวกัน แต่ทว่าจะแยกจำหน่ายเป็น 2 ชื่อตามแต่ละบริษัทร่วมทุน โดยตงฟง Honda Automobile จะใช้ชื่อว่า Honda ENS1 ในการจำหน่าย ในขณะที่กวงฉี Honda Automobile จะจำหน่ายด้วยชื่อ Honda e:NP1 ซึ่งก่อนหน้านี้ทาง Honda ได้แนะนำรถต้นแบบไปแล้วทั้งหมด 3 รุ่นในตระกูล EN ทั้งแบบเก๋งและ SUV ไปเมื่อไม่นานมานี้ พร้อมด้วยมีการเปิดตัวรถ SUV พลังงานไฟฟ้าล้วนเวอร์ชั่นขายจริงที่ Honda ได้ปูพื้นในตลาด โดยเริ่มขายในประเทศจีนก่อนเป็นอันดับแรก และมีการแนะนำรถ SUV พลังงานไฟฟ้าล้วน ภายใต้ชื่อ Honda e:NP1 และ Honda ENS1 และสำหรับ Honda ENS1 ได้เริ่มวางจำหน่ายไปแล้วตั้งแต่วันที่ 26 เมษายน ปี 2022 ที่ผ่านมา ด้วยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 175,000 หยวน หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 913,000 บาท แต่สำหรับคันที่จะนำเสนอครั้งนี้จะเป็น Honda e:NP1 ซึ่งใช้พื้นฐานแพลตฟอร์ม EN เหมือนกับรุ่น ENS1 เลยทีเดียว ซึ่งเหมือนกับว่า Honda HR-V Gen ใหม่ แต่นำมาขัดเกลาพัฒนาให้กลายเป็น SUV พลังงานไฟฟ้าล้วน สำหรับรายละเอียดของ Honda e:NP1 จะเริ่มจากมิติตัวถังรถ มีความยาว 4,390 กว้าง 1,790 และสูง 1,560 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อยาว 2,610 มิลลิเมตร เมื่อเทียบกับ Honda HR-V เวอร์ชันรุ่นปกติ จะพบว่า eNP1 มีความยาวมากกว่า 62 มิลลิเมตร กว้างกว่า 18 มิลลิเมตร และสูงกว่า 1,560 มิลลิเมตร แต่มีระยะฐานล้อเท่ากัน และยังมีล้ออัลลอยลายเดียวกับ Honda HR-V ซึ่งมีขนาด 17 นิ้ว พร้อมยาง 215/60 R17 และยังมีขนาด 18 นิ้ว ซึ่งเป็นลายพิเศษพร้อมยาง 225/50 R18 ด้วย ส่วนรูปลักษณ์ภายนอกของ Honda eNP1 จะเป็นแบบ Subcompact Crossover EV เหมือนกับ HR-V แทบทุกประการ แต่จะมีกระจังหน้าทรงปิดทึบ พร้อมโลโก้ H-Mark เรืองแสง ไว้สำหรับเสียบชาร์จไฟ และมีไฟหน้า Full LED โคมจะเล็กลง ฝังด้วยไฟหน้า Daytime LED พร้อมไฟตัดหมอกแบบ LED ทรงแนวนอน ส่วนด้านท้ายมีความคล้ายกับ Honda HR-V โดยเพิ่มจุดเด่นด้วยตัวอักษร Honda ติดตั้งไว้ที่ไฟท้ายแบบ LED ยาวตลอดแนวของตัวรถ แบบรมดำ เข้ากับกันชนด้านหลังสีเดียวกับตัวรถด้วย สำหรับภายในห้องโดยสารของ Honda eNP1 จะแตกต่างจาก Honda HR-V อย่างสิ้นเชิง โดยจะตกแต่งใช้สีแบบ Two Tone เสริมด้วยชุดไฟ Ambient Light รอบๆห้องโดยสาร หน้าจอขนาดใหญ่ แนวตั้งขนาด 15.1 นิ้ว ที่มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ EN OS System ที่ครอบคลุมการทำงานของฟังก์ชันรถ เข้าไว้ในที่เดียวกัน ทั้งระบบความบันเทิงและแผงควบคุม รวมถึงเครื่องปรับอากาศด้วย ส่วนขุมพลังเครื่องยนต์ของ Honda eNP1 จะติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยว พร้อมแบตเตอรี่เทอร์นารีลิเธียมไอออนที่มีความจุ 68.8 กิโลวัตต์อาวให้กำลังสูงสุด 204 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 310 นิวตันเมตร สามารถทำระยะทางการวิ่งได้สูงสุด 510 กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง และจะขับเคลื่อนด้วยล้อหน้า อัตราการเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้เวลาเพียง 8 วินาที ทำความเร็วได้สูงสุด 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับระบบช่วยเหลือการขับขี่ จะติดตั้งเทคโนโลยีการเชื่อมต่อบนแพลตฟอร์ม ที่ออกแบบสำหรับตลาดรถจีนโดยเฉพาะ คือระบบ Honda Connect 3.0 ที่ประสานการทำงานกับระบบ AI Intelligent Voice และ AR Navigation เพื่อใช้ในการคำสั่งเสียง และระบบนำทางอย่างมีประสิทธิภาพด้วย และยังมาพร้อมระบบความปลอดภัย โดยจะติดตั้ง Honda Sensing และระบบตรวจจับพฤติกรรมของผู้ขับขี่ ที่อาจจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้ด้วย สำหรับราคาจำหน่ายยังไม่มีประกาศออกมาในตอนนี้ แต่คาดการณ์ว่าอาจจะอยู่ประมาณ 1 ล้านบาทขึ้นไป และเบื้องต้น Honda eNP1 เตรียมขายในประเทศจีนเป็นประเทศแรกของโลก โดยเริ่มวางจำหน่ายในเดือนพฤษภาคม ปี 2022 นี้ และจำหน่ายโดยกวงฉี Honda Automobile ส่วนตลาดอื่นๆ ยังไม่มีการยืนยันออกมา และมีลุ้นเข้าไทยด้วยหรือไม่นั้น คงต้องรอติดตามกันต่อไปครับ แต่อาจมีข่าวดีให้คนไทยได้ลุ้นกันอย่างแน่นอนครับ และหากมีข้อมูลเพิ่มเติมทางทีมงาน Auto Car News จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบโดยเร็วที่สุดครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ